ครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ที่เฮาอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีมันล้ำไปไกลนะครับสื่อโซเชียลออนไลน์นี่ก็มาแฮงอีหลีนะครับซึ่งในปัจจุบัน
ค่ะ
Influencer ครับก็หรือว่าผู้ที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียลครับมีส่วนสำคัญอย่างมากในการโน้มน้าวให้คนเนี่ยสนใจและก็มีผลต่อการตัดสินใจในการซื้อสินค้านะครับซึ่งสามารถเพิ่มยอดในการจำหน่ายได้เป็นอย่างดี ผู้ประกอบการ SME นะครับจึงมีการปรับโตนะครับโดยการนำแนวทางดังกล่าวมาปรับเปลี่ยนนะครับไปใส่กับสินค้าของตนเองรายละเอียดจะเป็นอะไรติดตามได้จากรายงานครับ
ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรขึ้นชื่อ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดอำนาจเจริญ ไม่ว่าจะเป็นเสื่อกกนาหมอม้า สินค้า GI จังหวัดอำนาจเจริญ มีทั้งกระเป๋า หมวก ที่ดูเรียบหรู สวยเก๋ มีสไตล์ไม่เหมือนใคร ข้าวหอมมะลิอินทรีย์อำนาจเจริญ ข้าวอินทรีย์ 100% มีมาตรฐานอินทรีย์ระดับสากล หอม ยาว ขาวอวบนุ่ม ชุดผ้าขาวม้าจากร้านนุชบาโอท็อป ผ้าขาวม้าทอมือ สินค้าคุณภาพจากชุมชน รูปแบบทันสมัย สวมใส่ได้หลายโอกาส ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีการดำเนินการภายใต้โครงการขับเคลื่อนและส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้า ในความส่งเสริมของกระทรวงพาณิชย์ โดยสร้างการรับรู้ผ่าน Influencer เพื่อผลักดันสินค้าให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น ทั้งในประเทศและระดับโลก ผ่านช่องทางบุคคลที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียล ผ่านทาง Influencer เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการ
โครงการ Influencer ของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เป็นโครงการที่กระทรวงพาณิชย์ได้อนุมัติให้แต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะเป็นผู้จัดทำเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าเด่นดีดังของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวสินค้าหรือบริการหรือสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ สำหรับจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยเรามีสินค้าที่จะประชาสัมพันธ์รีวิวให้กับผู้บริโภคได้รับทราบมี 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ตัวแรกคือข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะคะ ตัวที่ 2 ผักปลอดสารพิษหนองเม็กค่ะ ตัวที่ 3 เสือกกนาหมอม้าค่ะ สินค้า GI จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ และก็ตัวที่ 4 ผ้าขาวม้าจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ตอนนี้เราได้ดำเนินการจัดจ้าง Influencer ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ช่วยมาประชาสัมพันธ์แนะนำรีวิวสินค้าทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ดำเนินการไปแล้วก็มีการโพสต์ลงบ้างแล้ว ก็มีเสียงตอบรับมานะคะ มีการสอบถามแล้วก็สั่งซื้อบ้างบางรายการอย่างเช่น ผ้าขาวม้าอำนาจเจริญนะคะ มีการสอบถามเรื่องที่จะสั่งตัดให้กับสัตว์เลี้ยงที่รักของตัวเองค่ะ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าและส่งเสริมภาพลักษณ์ของไทยอย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างเข้มแข็ง นับเป็นแกนหลักที่สำคัญในการดำเนินโครงการดังกล่าว จะเข้ากับรูปแบบการค้าในปัจจุบันที่มีการรุกตลาดแรงและเร็วผ่านระบบออนไลน์ เน้นการขายด้วยสินค้าต้นทุนถูก ในขณะที่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME สามารถศึกษาแนวทางเพื่อปรับตัวพัฒนานำไปสู่การยกระดับเจ้าของธุรกิจให้เป็น Influencer ที่มีชื่อเสียงได้
คาดว่าแนวโน้มดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่อยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีการแนะนำสินค้าอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งรวมทั้งจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งท่านผู้ว่าได้ขับเคลื่อนให้เป็นเมืองผ้าขาวม้าค่ะ ถ้ามีผู้บริโภคสนใจสินค้ามากขึ้นนะคะคำสั่งซื้อมากขึ้น เกษตรกรหรือกลุ่มผู้ผลิตก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น มีการผลิตสินค้าออกมาเพิ่มขึ้น ก็ส่งผลให้เศรษฐกิจในจังหวัดเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ปัจจุบันการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้า โดยการสร้างความรับรู้มีส่วนสำคัญอย่างมาก ในการโน้มน้าวให้คนสนใจ และมีผลต่อการตัดสินใจในการซื้อสินค้าและบริการ การขยายตลาดให้กว้างขึ้นจำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์พฤติกรรมการเสพสื่อประเภทต่างๆ ของผู้บริโภค ตัวอย่างเช่น คอนเทนต์คลิปสั้นๆ บนแพลตฟอร์ม Facebook และ TikTok และที่กำลังได้รับกระแสนิยมในปัจจุบันคือ Influencer หรือผู้มีอิทธิพลในโลกโซเชียลที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก ช่วยเพิ่มช่องทางให้คนทั่วโลก รู้จักประเทศไทยมากขึ้น โดยการรีวิวสินค้าเพื่อดึงดูดความสนใจให้กับผู้ติดตาม ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจอย่างมีนัยสำคัญของผู้ติดตามในการซื้อสินค้าและบริการ และเป็นการสร้างโอกาส สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน สร้างมูลค่า พัฒนาศักยภาพของสินค้าของพื้นที่ ให้มีความเข้มแข็ง และเติบโตอย่างมีศักยภาพต่อไป วิเชษฐ์มนัตตังถ่ายภาพ ธนัชชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดอำนาจเจริญ